สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ท่านผู้ชมสู้คู่สุคนครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ พาพี่น้องเข้าสวนแตงโมคือเก่าครับผม เดี๋ยวสิพามาเลาะเบิ่งแตงโมครับว่าลูกใดสุกบ่สุกครับพี่น้อง เดี๋ยวสิแนะวิธีการสังเกตลูกแตงโมครับว่า ลูกใดสุกบ่สุกครับ ว่าสังเกตในใดครับเบิ่งในใดครับพี่น้อง ว่าเบิ่งอย่างมันครับ นี่ครับ แตงโมก็ก่อนที่จะเก็บก็ต้องมีอายุ สองเดือนครับอีก สิบกว่ามื้อครับถึงสิเริ่มเก็บได้ครับพี่น้อง แต่ว่ามันสิสุกบ่พร้อมกันอยู่แล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพา มาบอกวิธีการ สังเกตลูกแตงโมครับว่าลูกสุกบ่สุกครับ ว่าเบิ่ง จั่งใดของมันครับพี่น้อง นี่ ลูกนี้นี่ อยู่ข้อที่สิบสองครับพี่น้อง วิธีสังเกตเท่ากับ เบิ่งลายมันครับ ลายแตงโมว่า ถ้า ลายนี้ถ้ามันแตกออกหลายๆเลยมันก็เริ่มสุกนะครับเนี่ย ลายแตกแยกออกมาครับ เบิ่งถ้าลูกนี้นี่ยังบ่สุกนี่ครับนี่ ลาย ลายแตกแขนงออกมามันสิ แตกยังบ่หลายครับ แต่ลูกนี้นี่แตกออกหลายแล้วครับนี่ แล้วก็อย่างที่สองครับพี่น้อง เบิ่งมือของ ของเพื่อนครับพี่น้องนี่ ถ้ามือเริ่มตายแล้วนี่สุกครับ ใกล้สุกแล้วครับเนี่ย ลูกนี้แน่นนะครับ เนื้อแน่น นี่ครับ ลูกนี้ ยังบ่สุกนี่ครับนี่ แต่ว่าลูกนี้สุกครับ มือตายครับนี่ มือตายคักเลยครับ นี่สุก ฟังเสียงครับพี่น้อง เสียงมันจะแน่นครับ นะ มาตัวนี้บ่สุกครับนี่ เสียงเสียงผิดกันครับ ก๊อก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 กับปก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 พี่น้อง เสียงผิดกันครับ แตงโมมันสุกบ่พร้อมกันพี่น้องเพราะว่า ไว้ลูกบ่เสมอครับ บางที่ก็อยู่ข้อที่แปดบางที่ข้อที่สิบขึ้นครับ ฉะนั้นเราเลยต้องมา ได้มาคัดเนาะพี่น้อง ลูกนี้ก็สุกแล้วครับเนี่ย มือตายแล้วครับเนี่ย ลายก็แตกลายครับพี่น้องเนี่ยสังเกตเลยครับ เดี๋ยวปิดท้ายเบิ่งพี่น้อง โอ้ จับของ มือเดียวพี่น้อง เนี่ย อ่าครับ โอเค นะพี่น้อง เสียงแตกควักรถ ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อจับกล้องมือเดียวครับ นี่ครับพี่น้อง สุก นี่ครับ แดงคักพี่น้อง นี่แหละครับเทคนิคในการคัดลูกแตงโมพี่น้อง เบิ่งมือของเพื่อนพี่น้อง ถ้ามือตายแล้วสุกแล้วพี่น้อง ถ้ามือตายแบบนี้ครับเนี่ย แล้วก็เบิ่งลายนะครับพี่น้อง ลายมันแตกออกหลายครับ ถ้าลูกบ่สุกที่บ่แตกลายพี่น้องลายขอของ เป็นตายเป็นตานี่ครับเป็นเป็นเป็นตายเป็นตาอยู่นี่ มันจะแตกเต็มทุกหน่วยไปเลยครับพี่น้องนี่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผม มาบอกเทคนิคในการเก็บลูกแตงโมครับ แล้วก็สังเกตว่าลูกสุกบ่สุกครับพี่น้อง แต่ขอบอกอีกทีหนึ่งครับว่า อายุของการปลูกแตงโมครับสองเดือนสิบมื้อครับเริ่มเก็บได้ครับพี่น้อง ติดตามต่อคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ